สามชั้นพะโล้ต้มแซ่บแซ่บมากไม่ไหว หมูนุ่มๆเด้งๆ กับน้ำซุปร้อนๆคล่องคลอนะคะ อะไรจะฟินไปกว่านี้อีก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดให้เริ่มสุก ใส่สามเกลอ น้ำตาลโตนด ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ เกลือ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ผัดให้เข้ากันดี ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยคนอร์นะคะ แล้วก็เครื่องพะโล้ คนให้เข้ากันดีนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนหมูนุ่ม ต้มได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ผักชีฝรั่ง พริก แล้วก็มะนาวลงไป ชิมรสตามชอบ เมนูนี้นะคะ เอาใจสายแซ่บกันอีกเช่นเคย รอบนี้นะคะ ขอเป็น3ชั้นนุ่มๆเด้งๆ ดีงามสุดๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ